ค่ะพ่อศักดิ์คะสวัสดีค่ะ
บ นบนเล่นบนไปก่อน
ค่ะค่ะ เล่นบนไปก่อนนะคะเพราะว่า จ่อมือจ่อเว้นนะคะนัดหมายพ่อ มาจู่โจมค่ะบ่แม่นนัดหมายดอกจู่โจมพ่อ
<laughs>
<laughs> จู่โจมพ่อศักดิ์พี่น้อง เพราะงวดที่แล้วเรียกพ่อเพิ่นก็เข้า เต็มๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ซื้อยากแท้ละบัด
มาลองเบิ่งพ่อลองเบิ่ง
เรียกนะ
หาผู้เขาเจ้าซื้อได้พ่อ
อืม สามเดือนเบิดสาม
อืม
ตัวนี้ก็ซื้อบ่ได้แล้ว
ค่ะ
<coughs> ตัวมันคักๆนี่ซื้อบ่ได้ตัดหนีซะ
อืม เอาตัวไม้ด้วยพ่อ
ฮ่าตัวใหม่
อืม
มันซื้อแล้วก็บ่ได้แต่ซุ่มนี่ก็บ่ได้คือกัน
ค่ะ อืม อืม
เอาเฮ็ดแล้วแล้วก็ล่องกองตัว
โอ้คนล่องกอง
เฮ็ดอันเฮ็ดบันไดนั่นเด้ โอ้ย บ่เฮ็ดจังไดขึ้นได้ก็ตีตัวกวาง
อืม
ว่ามันจังสี่ล่ะรอบนั้นสิคือว่าหันบ่
ค่ะ อืม
ฮะ ท่อนั่นท่อนี่ท่อนี่
อืม
แต่ว่าสองคูนี่แหละคูนี่มันนอกคอกดอกนี่ เฮ็ดมันนั่น
อืม
แต่ว่าก็ลงไว้
อืม
ลงไว้แล้ว
ค่ะ อัน มีหยังอีกพ่อเจ็ดสี่สี่เจ็ด
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
กับหนึ่งหกบ่พ่อนี่
แม่น
เลขลางเนาะพ่อเนาะ
เลขล่างนั่นน่ะ
อ๋อ
<coughs> บาดนี้เลขบนแน่นอนก็ล่าง
ค่ะ เลขบนนี่มันบ่พ่อ
เลขบนแน่นอนก็ล่าง
อืม
เฮ็ดมาแล้วทบทวนเบิ่งขึ้นหลังอยู่ ยี่สิบสี่งวดหรอ
ค่ะ
นี่งวดที่ยี่สิบห้า
อืม
เลขบนแน่นอนขั้นชื่อ ทุกทุกตัวได้รุ่น
ทุกตัวนี่แม่นบ่พ่อไปไปกลับบ่พ่อ
บ่บ่บ่ต้องกลับ
คือคือคือเลขพ่อสั่งนี่บ่ต้องกลับเลยเนาะ
บ่บ่กลับ
อืม
กลับตารางบนน่ะบ่กลับเลย
ค่ะ กลับแต่ล่างบนบ่ต้องกลับเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ว่างั้นก็เก้าเม็ดเดียว
ค่ะ ตัวนี้
งวดที่แล้วเก้าเม็ดเดียว
อืม งวดนี้ได้พ่อตัวใดเม็ดเดียวพ่อ
บ่บ่บ่อันสิบเม็ดเดียวหน้าว่างั้น้
เม็ด โอ ค่ะ
สิบมันมันเก้า
อืม
เก้าก็มันใช่สี่ ห้า หก
อืม
เจ็ด เก้า
อืม
นะ อันนี้บน
ค่ะ
งวดที่แล้ว
ค่ะ
มันก็ออก ฮะเพราะว่าเก้าเก้าลักสิบตัวเดียว
เก้าเจ็ด อืมโอ้เก้าหลักสิบตัวเดียว
<coughs> งานเก้าลักสิบตัวเดียวเก้าเก้าเพชร
อืม อืม
มันมีเก้ากับ เก้ากับศูนย์ไปเขาไปเขาเลขอาจารย์นั่น
ค่ะ อืม
อันเลขซ่องพระเจ้า
ค่ะ
ศูนย์ตัดดอกแล้วเหลือเก้าเม็ดเดียว
เหลือเก้าเม็ดเดียว
มันกับเขาน่ะ
งวดนี้งวดนี้ถ้าสมมติว่าผู้มักเมื่อยมักแลนนี่ได้พ่อถ้าสมมติว่ามักเมื่อยมักแลน
เลขอันสาม สามตัวเดียว
สามตัวเดียว
ขั้นขั้นมักแลน
ค่ะขั้นมักแลนเนาะ
เออบนบนสามบน
บน สามบนเนาะพ่อ
สามบน
อืมตัวเดียวโคโลเนาะ
ตัวเดียวสามบน
ค่ะ
สามบนเม็ดเดียว
ค่ะ
แต่ว่ามันบ่คือล่างหรือขั้นล่างมัน มันสิได้สี่บาทเนาะ
ค่ะ
บนมันได้สาม
มันได้สามบาทเนาะพ่อเนาะ
มันได้หน่อย
อืม
อันนี้มันเป็นบน
ค่ะ อืม
งวดนี้ก็บ่กล้าวิ่งล่าง
บ่แต่ว่า
มันมันแวบๆเกียดอยู่
แวบๆเจ็ดเดือนบ่พ่อ
มันบ่คืองวดที่แล้วงวดที่แล้วมันก็วิ่งเม็ดเดียวเนาะ
ค่ะ
ถามสบานสบาจังถามเลขวิ่งว่าหัน
ค่ะ ค่ะ
วิ่งล่าง
อืม
เม็ดเดียวงวดนี้มันบ่ปันใดดอกเก้า
อืม
วนเกียด
อืม
เกียดล่าง
อืม
มันสิแมนบ่มันชนกันที่เกียดหลังมา
อืมอืม อัน อันนี้ของงวดที่แล้วก็มาเต็มๆเนาะพ่อเนาะ
เออเออเต็มเต็มเลยสบายมาเห็น
อ่า
นกโปเลย
ค่ะ
อันนี้มาจังเลยบ้าน
โอ้เอออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อลูกลูกอาทิตย์แป๊บนึงพ่อค่ะ อันนี้สามนี่คือว่าวิ่งบนแน่นอนเนาะค่ะพ่อเนาะ
แม่นแม่นวิ่งบนสาม
ค่ะ
หนึ่งกับสาม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยดึงสามมาเลย
อืม ดึงสามมาเลยเนาะพ่อ
เออหนึ่งกับสาม
เพราะว่ามันเด่นมันเด่นสามแห้งมันบ่พ่อสามสามมาแห้งเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น สามมาแห้ง
อืม ค่ะ
ดึงสามไปเลย
ค่ะ อืม
ผู้ใดสอบมักเลขวิ่ง
อืม ผู้ใดมักเลขวิ่งเลข
เออมักเลขวิ่งแต่ทั้งทั้งคุณวิ่งอีหลีเนาะทั้งกรุงเทพกรุงไทย
อืม ค่ะแม่นแม่นทางกรุงเทพกรุงเทพ
เขาบ่ถามหาโตนั่นดอก
ค่ะเขาเจ้าสิเล่นแต่เลข
ซื้อโมนี่บ่ได้แห้งคัก
ค่ะ
เม็ดเดียวเขาสิวิ่งรถเม็ดเดียว
อืมเพราะอันซุ่มซุ่มตัดตัดนี่คือหยังนี่พ่อคือขีดนี่
อันมันมีหนึ่งกับสาม
โอ
ก็เลย้ เฮ็ดหนึ่งกับสามเหรียญ
โอ้โอ้ถ้าสมมติว่า
หลักสิบ
อืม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 
มีหนึ่งกับสามนะ
ค่ะ ถ้าสมมติผู้ใดมักหนึ่งแห้งก็จังซี่เลยเนาะพ่อเนาะ
เออเออก็จังสั้นแหละนะ
อืม
เอออันนี้ผ่านแล้วนี่
อืม
งวดที่แล้วผ่านแล้วนี่
เออวันที่แล้วผ่านแล้ว
ออกไปแล้วออกไปแล้วนี่
ออกไปแล้ว อืม อืม
งวดที่แล้ว
อ่าวันที่แล้วโอเคแล้วเนาะพ่อตรงๆเนาะค่ะ
โอ้ยโอเคเลย
แต่ว่าถ้ารักสามมาสิมีสามหนึ่ง
สามหก
สามหก
สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
อืม ตัวนี้มันซื้อยากก็เลยตัดถิ่มเลย
เท่านั้น เออตัดทิมไปโหลด
เฮาเอาแต่ซ้ำนี่เนาะพ่อเนาะ
แต่ว่ากับผู้นี้ก็ยังบ่ได้
ห่วย
มันเศร้าไม่หาหรอก
บ่บ่
บ่ได้เลย
เออพ่อนคือมักตัวนี้น้ำแท้นี่พ่อ
นั่นแหละนั่นก็มักนั่นนั่น
นี่ เออตัวนี้มักคักนี่ ตัวนี้ ตัวนี้สิ
อืมมันมันจังสั่นละ
อืม นี่นี่คันหลุยก็สิเป็นตัวนี้เท่านั้น
ได้ยินนั่นได้ยินพ่อตู้
เนาะ อืม
พ่อตู้อย่างนี้ว่าโอ้บ่กล้าอยากเอาหนีเด้อหนึ่งสามหนึ่งว่าซั่น
อืม ค่ะ
เออมันอยู่เขาเคี่ยไข่กันคือเก่าแหละ
ค่ะ
เลขซุ่มนี่ว่าซั่นดอก
อืม
สามหนึ่ง
ค่ะ
บ่นี่ลงอยู่ล่ะ
บ่พ่ออืม ค่ะ
เอื้อนสิไปลงไว้อยู่
นั่น
สามหนึ่ง
สามหนึ่งนี่นะพ่อเนาะ ถือว่าเป็นเลขงามเลยเด้ เพราะว่าตัวนั้นมันดังแห้ง
อืม
หามันตุ้ยไปเนาะ เออ
สูตรนี้ตัวเดียวก็ได้
สามสามหนึ่ง
ค่ะ
คือว่า
คำหนึ่ง
ได้สูตรเดียวก็ได้แต่ว่าวังหันกับสองตัวอยู่ศูนย์กับเก่าหลักสิบพร้อม
ค่ะ
ที่แถวนึงมาเท่าอุบลว่างัน
อืม
พอซักพอซักว่าหันไปเบิ่งอยู่รถเล่าว่างัน
ค่ะ
ได้ได้ได้เก็บสามตัวเดียวดิบนว่าซั่น
เออ ของเพิ่น
บ่กลับเลขอยู่นี่บ่เป็น
อืม
สามเจ็ดบ่เป็น
บ่เป็น
โอ้เจ็ดสามบ่เป็น
เออ แต่ว่าถ้าเป็นต้องเป็นตัวสามเจ็ดเลย
อ่าเอาเป็นตัวนี่เออเพราะว่าสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
อืม
เลขอยู่นี่
อืมอืม
มัน
บ่เห็นบอกกล้วยด่าง
มันมีสามหนึ่ง
อืมอืม
อืมเออ
เออมีมีพอมี
สามหนึ่งสามสี่หารอบบ่พลาดจักรอบดอกอันนี้แห่งยี่สิบ
อืม อืม
ยี่สิบสี่นี่งวดที่ยี่สิบห้า
ค่ะ
เอา ทุกรอบเลย
อืม ค่ะ
ย่านกล้อง
อ่าเอาเอาเครื่องตัวเครื่องตัว อ่างวดงวดที่ผ่านมานี่
เต็ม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 เลย
เข่งเข่งเนาะพอเนาะ ค่ะ
แต่บ่ป้อนเห็ด
ค่ะบ่ทันเห็นอืม
เห็ดตะเห็ดตะล่างเหรียญบ้านนี้สิเริ่ม
อืม
ล่างบ่เขาสิเหลี่ยมใส่บน
ใส่บนพ่อบนมันเข่าเข่งเข่งเนาะพอเนาะ
ใส่บน บางที่ห้าห้างเที่ยได้ตัวเดียว
อืม
ลักสิบตัวเดียวก็ใส่
อืม
ใส่หาตัวนี่ซื้อจังไดก็ถือ
อืม ค่ะ
แล้วถามมึงตัว
อืม
งวดรุ่นที่ใส่ก่อน
อืม
ใส่
ค่ะ ค่ะ
ใส่ก่อนอย่างจะ
ค่ะ ค่ะ
จะสิปล่อย
ค่ะ
ของซื้อได้สักวันบัดนี้
ค่ะ
ปล่อยแล้วไปซื้อบ่ได้บาดนี้คือจังซี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ห้ามโว้ยไปซื้อจังไดก็บ่ได้
ค่ะ
ได้อยู่หั่ง เครื่องนึงก็ยี่สิบ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันวะ
ค่ะ
โอ้
อืม
พี่น้องเฮาเนาะมันก็
อืม
ผู้มักผู้สอบผู้เขาเป็นเจ้ามือเขากันไว้เนาะ
ค่ะ อืม
ได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือบ่ได้เลย
อืม
ไปเบิ่งผู้ใดบัดเทียมันอาจสิได้คันวิ่งตัวเดียวมันวิ่ง
สามแปดมันกระทบกันหลายหลายเจ้าเด้
อืม
นานจังซั่นแล้ววันเฮาปล่อยไปมันก็ท่วมกันหลายเจ้าแต่ว่า
อืม
คิดว่าเขา
นะคะก็แบบสรุปอยู่ได้หลัง
ผู้ใดก็เก่ง
อืม
เมื่อวาน
ไปเก่งมันเนาะ
สรุป
ท่วมกันหลายอีหลีอั่นนี่หยังเขาว่าแม่ข้องเบียร์ข้องเบื่อนี่ก็มา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส้นก็เลยบ่ได้
อืม มันสิส้นกันหลาย
คันมัน
ค่ายเนาะพ่อเนาะ
คันมันส้นคันมันอัน
อืม
นั่นไหลมันบ่ออกแล้วมันสิไปออกตัวใกล้เคียงมันน่ะ
ค่ะ
บ่เห็นบอกมันปล่อยมันน่ะ
อืม อืม
สามหก
ค่ะ
มันยังไปออกสามเจ็ด
ค่ะ
ไปเอากระบะอยู่เงี้ย
อืม ค่ะ อืม อืม อืมจ้ะ ก็ถือว่าเป็นเลขสวยงามเนาะพ่อเนาะ แต่ว่า ทู่นี่สำคัญเนาะพ่อเนาะ
เออคู่หนึ่งสำคัญ
ค่ะ
มันบ่คักปานใดดอกคือคักคือทางบนนี่
ทั้งบนนี่ค่ะก็
ทางบนนี่คักคักเป็นคักแต่บ่อนดอกก็ฮู้ว่ามันคักแล้ว
โอ้ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันเคยนี่แล้วมันผ่านมาแล้วนี่
อืม ค่ะ
เฮ็ดให้อาจารย์ต้นเบิ่งเอ้ยพอจะคักคักโลด
<laughs> ค่ะ อืมค่ะ
ซื้อ ซื้อมาตรงมาเต็งก็ได้งวดที่แล้ว
นะ
หาโต
แถวนี้ลงไปเบิดไปนี่แถวนี้พ่อแถวนี้แถวนี้ลงไปเบิดไป
เออลงแถวยั่งยั่งนี่ดินี่
อ่า
ยั่งตัวนี้แล้วสิไปลงไว้เลยอ่านั่นละ
ตัวสำคัญเนี่ยนั่นพ่อ <laughs> ตัวพระเอกงูเลยนะ
พ่อตู้พ่อตู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ได้ตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นได้
อืม
ห้าสามหนึ่ง
ค่ะ
เลข ของพ่อตู้เพิ่นได้
อืม
เพิ่นว่าได้ห้า สามหนึ่งนะ
อืมห้าผู้อยากซื้อสามตัวเนาะ
เออเออกูจะได้ซื้อสามตัว
อืม
เห็นบ่เปลี่ยนเงินเนี่ย
ค่ะ
คือร้อยนึงก็ได้แล้วหาหมื่นพันืพันเศร้าบาท
อ ม อืม ค่ะ
ซื้อในเน็ตมันตั้งได้หลาย
อืม
ในเน็ตในอันน่ะ
หารางวัลที่หนึ่งเขามักสิออกสิได้พ่อ
อืม
รางวัลที่หนึ่งเขามักสิออก นี่ในกลมๆของสิเลยนี่
อืม
นี่สิเลยเนาะ
แต่ว่าสูตรอยู่นี่บ่ให้ว่องได้เลย
ค่ะอืม
คันว่องบ่ได้
อืมมันบ่
ตำรา อืมบ่ว่องคันว่องแล้วคือบ่ออกเลย
อืม ห้อยสั่นเอาออกสั่นเขียนไหมเขียนไหมสั่น
อืม สูตรตำราบ่คือกันเด้
<laughs> เออ
กับคน
เอาไหมไหมพ่อเขียนให้ไหมนะสั่นเขียนไหมเขียนไหมเขียนไหม
บ่คือกับอาจารย์นี่อาจารย์อาจารย์เพิ่น
เออ
โค้งสุดท้ายจะวงให้เม็ดเดียวอ่ะโอ้ยอยู่นี่บ่วง
อ่าอ่า อ่าเขียนให้ไหมพ่อ
เพราะเลขมันมีอัน มันไปเรียนมาแล้ว
อืม เออเออ
ขั้นขั้นเจงคือเฮ็ดจังสีรถ
เออ
แล้วขีดจังสีรถดิ
โอ้จังสี่เลยแม่นบ่พ่อ
<coughs> มันเลขอันนี้มันเคยไปเรียนมา
ค่ะโอ้
ไปทำงานอยู่กรุงเทพไปเรียนอยู่พระโขนง
อื
<laughs> เรียนไปเรียน
ม จังสั่นติพ่ออืม
เออ
เอายึดตัวนี้ได้อพี่น้องได้อยึดตัวนี้ตัวนี้เอาทิมพ่อซักว่าบ่บ่เอาเอาตัวนี้นะคะพี่น้องค่ะ
ว่าได้ว่อง ท่านว่องไว้แล้วมันบ่ออกว่ากัน
นี่ โอ้เอาเอาค่ะถือเคล็ดคือพ่อซักคือกันล่ะ
<laughs> สูตรสูตร เออสูตรอาจารย์เพิ่น
ค่ะ
ให้เจ้าสอนหน่อย
ค่ะนี่เด้อพี่น้องเด้อสามห้าหนึ่งผู้ประหยัดงบประมาณก็ใส่เข่งๆไปโลดเนาะพ่อซักเนาะ
เออเออเออ ใส่ไปใส่ไป
ค่ะเอามานี่แอดก็สิขอบคุณพ่อศักดิ์หลายๆเด้อค่ะ
ใส่ไปคิดไปแล้ว
ที่แบ่งปันแนวทาง
ครับผม คำภาพพาโชคนะครับเนาะ เข้ามาแล้ว ก็ลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทางไกลทางไกล ภาคเหนือภาคใต้นะครับเนาะ หรือว่าต่างประเทศนะครับเนาะ อ่า แอดก็ มาตามเลขพ่อศักดิ์นะครับเนาะ ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทาง ทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้สนับสนุนการพนันแต่อย่างใดนะครับเนาะ กาพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเลขก็มีเข้ามีหลุดครับ เลขก็ตรงกันหลายสำนักเนาะครับเนาะอืม ศูนย์หอดเก้านะครับพี่น้องนะถ้ามักก็จัดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าขัดก็ผ่านพี่น้อง อย่าว่าให้กันนะครับเนาะเลขมันก็ตรงกันหลายสำนักเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้จะไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อขอให้รวยๆปังๆทุกผู้ทุกคน กล่าวคำว่าสวัสดีครับ